คือคนอาจจะมองว่าเหมือนมันเป็นของไร้สาระ ตอนแรกที่เอาไปขายหน้าร้านวางไว้เฉยๆคนไม่เข้าใจค่ะว่าอันนี้คืออะไร เอามาจับแล้วก็วาง บางคนบอกว่าแค่มองเห็นไอ้เจ้าตัว character ก็แบบยิ้มได้แล้ว ตอนนี้ยอดขายต่อเดือนเฉลี่ยก็จะอยู่ที่หกหลักค่ะ
I don't wanna see your face again, and I'll never let you near my friends. It's a shame that this is how it ends, but I wanna say thank you for nothing, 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 nothing.
ระหว่างรอเปิดเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคุยกันกับน้องสาว เราอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง ด้วยความที่เราสองคนเนี่ยเป็นคนชอบใช้ของอะไรแบบน่ารักน่ารักอยู่แล้ว ก็เลยเริ่มจากการเย็บกระเป๋าขายค่ะ อยากใส่ความแปลกใหม่เข้าไปให้กับสินค้า ก็เลยเย็บเป็นรูปขวดซอสมะเขือเทศ พอทำออกมาล็อตแรกเป็น made to order ก็เริ่มขายได้ แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเกิดปัญหา เพราะว่าแต่ละใบเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานาน แล้วก็ต้องอาศัยแรงค่อนข้างเยอะในการผลิตซ้ำค่ะ ก็เลยเริ่มเปลี่ยนเป็นสติกเกอร์ เพราะว่าสามารถออกมาเป็นล็อตๆได้เลย ทาง ไอ จี ค่ะ แท็กให้ลูกค้าเห็น แล้วก็มันเป็นเหมือนการบอกต่อค่ะ พอมีสติกเกอร์ปุ๊บ เราก็เริ่มอยากจะทำอะไรที่คนสามารถเอาไปใช้งานได้จริง สินค้าที่มีฟังก์ชัน พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยอยากทำให้แบรนด์ของตัวเองเป็นที่รู้จัก ก็เลยเริ่มออกแบบเป็นตัว character ชื่อว่าน้องชาลอตขึ้นมาค่ะ เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นจากการไปออกบูธครั้งแรก เริ่มมีหน้าร้านมาชวนให้เราไปขาย ด้วยความที่แบบเรียนสถาปัตย์หนักมากจริงๆ ก็เลยมีช่วงที่ไม่ได้ออก Product เลย ก็เห็นร้านอื่นๆนะเขามีเวลาแบบ full time ร้านมันก็โตขึ้นส่วนร้านเราเหมือนแบบหยุดอยู่ที่เดิม โอเคเริ่มท้อ ก็กลับมาคุยกันถึงเป้าหมายที่เรามีร่วมกันว่าโอเคเราอยากจะทำแบรนด์ให้มันเป็นที่รู้จักมากขึ้น สิ่งที่ทำให้เราอยากทำต่อไปเลยจริงๆ ก็คือทุกครั้งที่เห็นคนใช้สินค้าแล้วรีวิวมาให้เรา มีลูกค้าเคยทักมาบอกว่าเขาแบบมีกำลังใจในการอ่านหนังสือมากเลย ด้วยการใช้เจ้ากระดาษโน้ตของเราอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่เติมสีสันในชีวิตของเขา บางคนบอกว่าแค่มองเห็นไอ้เจ้าตัว character ก็แบบยิ้มได้แล้ว เราก็เลยพยายามทำให้ลายเส้นพวกนี้มันเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวัน ยอดขายพุ่งสุดๆ น่าจะต้องขอบคุณเจ้าตัวกระติกน้ำ เพราะว่าแบรนด์ของเราก่อนหน้านี้กลุ่มเป้าหมายจะเป็นเด็กนักเรียน สินค้าก็จะราคาไม่ได้สูงมาก แต่ว่าพอเราเริ่มหันมาจับสินค้าที่เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น เริ่มขยายไปสู่กลุ่มวัยทำงาน จริงๆแล้วที่ทำให้แบรนด์สเกลขึ้นก็จะเป็นตัวกระป๋อง เริ่มจากการที่อยากจะแก้ pain point เวลาเราเป็น user จริงค่ะ เรามีโต๊ะทำงาน แล้วเรามองว่าของบนโต๊ะมันค่อนข้างรก แล้วก็ยังไม่มีอุปกรณ์จัดระเบียบอันไหนที่แบบทั้งน่ารักด้วย แล้วก็ฟังก์ชันไปในตัวด้วย คือเรามอง raw material ธรรมดา แล้วก็เอา ตัวลายเส้นของเรามา add value ให้มันกลายเป็นเหมือนกระป๋องขนมสำหรับใส่ของทำให้ลูกค้าก็เริ่มสนใจแบรนด์ของเรามากขึ้นเป็น Product ที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนหรอกตอนแรกที่เอาไปขายหน้าร้านวางไว้เฉยๆคนไม่เข้าใจค่ะว่าอันนี้คืออะไรเอามาจับแล้วก็วางวันต่อมาก็เริ่มเอาปากกามาใส่ให้ดูคนก็เริ่มหยิบแล้วก็สนใจเห็นฟังก์ชันในตัวมันว่าอ๋อทำแบบนี้ได้ก็เริ่มขายได้ดีมากขึ้นเรามองว่าถึงเรามี Product ที่ดีก็จริงแต่ว่าถ้าการสื่อสารของเราไปไม่ถึงลูกค้าก็จะขายไม่ได้ช่วงนี้ก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นพยายามผลิตคอนเทนต์ให้มากขึ้นจะมีคอนเทนต์เล่าไลฟ์สไตล์เจ้าของแบรนด์ทำอะไรบ้างแล้วก็จะเป็นคลิปให้ inspiration สำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำแบรนด์ใหม่หรือว่าเล่าเบื้องหลังเหมือนเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ของเราให้กับคนที่อยากจะมีอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองเป็นเหมือนกำลังใจว่าจริงๆเราทุกคนทำได้เหมือนกัน แต่มองว่าหนึ่งเลยคือราคาเราจับต้องได้ค่ะสองคือดีไซน์ตอนนี้ยอดขายต่อเดือนเฉลี่ยก็จะอยู่ที่หกหลักบางเดือนก็มีเจ็ดหลักบ้างอยากจะทำแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในต่างประเทศด้วยอาจจะเริ่มจากการขยายตลาดออนไลน์ไปก่อนตอนนี้กำลังพยายามทำหลังบ้านให้แข็งแรง ทุกคนอาจจะเห็นภาพเบื้องหน้าว่าเราสำเร็จเรามีหน้าร้านที่นู่นที่นี่เราเป็นที่รู้จักแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังเราต้องใช้ความพยายามแล้วก็อดทนระหว่างทางเส้นทางนั้นเราอาจจะมีหมด passion บ้างแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ไม่หยุดอยากจะบอกว่า <laughs> ปอมต่ออะไรดี แปมกับป๋อมก็คือตัดสติกเกอร์เองไม่มีใครที่สำเร็จยอดขายทะลุภายในวันแรกต้องอาศัยการค่อยๆพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆก็ฝากแบรนด์ Bringhome.thebacon ด้วยนะคะมีลายเส้นช่วยฮีลใจทุกคนในแต่ละวันนะคะฝากน้องไปเติมสีสันให้ทุกคนด้วยนะคะ